สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับนะครับรถครอบครัวนะครับ ขนาดเล็กๆนะครับ น่ารักนะ แต่ว่าจุคนจุของได้เยอะนะครับสำหรับ HONDA MOBILIO นะครับ 1.5 RS ปี 2015 คันนี้นะครับ คันนี้นะเป็นรถ 7 ที่นั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับมีเบาะถึง 3 แถวด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูพวก ออปชันด้านนอกนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก่อนนะสีคันนี้นะลูกค้าได้มาเป็นสีขาวนะครับ เป็นตัว 1.5 RS นะครับ ไฟเป็นไฟหน้านะครับ แบบโปรเจคเตอร์เลยนะครับ แล้วก็มี daylight ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะ เป็นทรงวงรีแบบนี้มีครอบโครเมียม แล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นสีดำนะ สวยๆเลยกระจังหน้านะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน แต่งด้วยลายรังผึ้งนะครับ ค่อนข้างสวยเลยสำหรับคันนี้นะ ทรงเขาดูน่ารักนะครับ ตาเขาดูน่ารักมากสำหรับตัว Mobilio คันนี้อ่ะเรามาดูด้านข้างของเขานะครับ แม็กของเขาแม็กอย่างเท่แม็กอย่างสวยนะครับ ลูกค้าเป็นแม็กแบบ แต่งมานะครับ สวยมากสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าเป็นแม็กสีดำนะครับ แล้วก็แต่งด้วยโครเมียมนะครับ และตรงกลางเนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่มีตัวนี้ด้วยนะครับ สวยเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ มาออปชันอื่นๆนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็คันนี้มีกันสาดมาให้พร้อมนะ ด้านบนแต่งเป็นสีดำมาด้วย นะจะเห็นด้านบนตัดคาดดำมาแบบนี้นะ สวยเลยลูกค้าทรงรถเขาค่อนข้างคล้ายๆเป็น MPV นะครับ ก็คือจุคนจุของได้นะครับ มาสีขาวสวยมากๆสำหรับคันนี้นะครับนะมาดูด้านหลังกันด้วยนะคันนี้แน่นอนนะมันเป็นรถครอบครัว MPV นะครับ เลยมีประตูที่ 5 คือด้านหลังด้วยนะครับ แต่งมาสวยเหมือนกันนะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะครับ ดวงไฟเนี่ยสวยเลยนะครับ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับของพวก เครือ Honda นะครับ ที่เขาจะทำดวงไฟเนี่ยติดอยู่กับประตูด้านหลังเลย ก็คือเวลาเปิดประตูเนี่ยจะเป็นแยกออกจากกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ คันนี้มีกล้องส่องถอยด้วยแน่นอน แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นชุดแต่งสวยๆนะครับ เป็นติดปลายท่อ4ท่อเลยนะครับ ท่อครอบโครเมียมด้วยสวยเลยมานะลูกค้ามาดูด้านหลังกันนิดนึง ชึบ นี่ด้วยความที่เขานะครับ เป็นรถ3แถวนะ ก็จะมี เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ สามารถพับเก็บได้หรือว่าดึงขึ้นมาได้แบบนี้ ถ้าดึงขึ้นออกมาก็จะเป็น3แถวนะครับ ก็ MPV แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นรถ7ที่นั่งที่สามารถนั่งได้จริงทุกที่นั่งนะครับ เพราะว่าตัวรถทรงของเขาค่อนข้างจะยาวนะครับ ถ้าเก็บของแค่นี้ไม่พอลูกค้าก็แค่พับเก็บลงไป นะลูกค้าแค่พับเก็บลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีก และถ้าทิ้งไปกัน 2 คนนะครับ ด้านหลังไม่มีใครนั่งเลย พับตัวนั้นไปอีกพื้นที่เก็บของก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ใช้งานได้เยอะมากๆสำหรับ Mobilio คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับรถของเรานะครับ คัดสวยนะครับ คัดประวัติมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกอไมล์เด็ดขาดนะครับรถของเราสวยสภาพดีเช็คได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่แน่ใจเอาช่างมาเลยนะครับกล้าท้าเอาช่างมาดูได้เลยว่ารถของเราเนี่ยดีจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครนะครับสนใจคันนี้นะ บอกเลยว่าราคานะครับเพียงแค่ 425,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ช่องทางติดต่อมีหลายช่องทาง ไม่ว่าลูกค้านะครับจะโทรมาที่ตัวด้านล่างก็ได้นะครับ หรือลูกค้านะครับจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้มาส่งมาที่ @RegentHome Car ก็ได้นะครับ มีบัตรเติมน้ำมันสำหรับลูกค้า YouTube ให้ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้านะครับ ชอบ Mobilio คันนี้นะ บอกเลยเลยว่าตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเราเนี่ยจัดแจกจัดเต็มมากมีช่วยผ่อนให้ลูกค้าด้วยนะสูงสุด2ปีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Mobilio คันนี้ไป เอาละครับ เราเข้ามาด้านในของ Mobilio คันนี้แล้วนะครับ ลูกค้าด้านในนะครับ ทรงเขาน่ารักจริงๆนะแม้กระทั่งด้านในด้วย ภายในเป็นสีดำก็จริงนะครับ แต่ว่ารูปทรงเนี่ยเบาะของเขานะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะ รูปทรงโค้งๆมนๆแบบนี้นะ กึ่งสปอร์ตนะ แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ ทรงคือดีมากสวยมากแล้วก็สภาพดีด้วยลูกค้านะครับสำหรับเบาะนะอ่ะมาดูพวกพวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็แน่นอนว่าเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้เลยนะเดี๋ยวผมลองเพิ่มเสียงดู
ไม่เสียงสูงด้วยค่ะ
นี่เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้เลยนะครับ
เจอกัน8โมงเช้าค่ะขอบคุณทุกคนเลยติดตามกัน
พวงมาลัย multifunction แบบนี้ นะครับ แน่นอนลูกค้าที่เด็ดของเขานะครับ อยู่ที่หน้าจอของเขานี่เองครับ หน้าจอขนาดใหญ่เลยลูกค้านะ แน่นอนมีนำทางด้วย มีระบบนำทางแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับ มีระบบนำทางเพิ่มเสียงลดเสียงมีวิทยุได้หมดเลยนะครับ มีวิดีโอด้วยถ้ามี USB อะไรมาเสียบเงี้ย ก็สามารถเปิดดูหนังเล่นเกมได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วจอเนี่ยกว้างๆเต็มจอเลยนะเต้นกันน่ารักเลยนะฮะ เดี๋ยวกลับดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปนะครับ แล้วก็แน่นอนมีนี่ด้วยกล้องส่องถอยด้วยนะครับ ชัดเลยนะลูกค้านะครับ กล้องค่อนข้างชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยนะครับนะออปชั่นของเขานะ ให้มาค่อนข้างดีนะครับ สภาพก็คือสวยด้วยนี่ด้านบนนะครับ สภาพสวยด้วย นี่ราคาเท่านี้ 425,000 บาทผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับลูกค้า แต่ลูกค้าได้ออปชั่นแบบเต็มๆ ครบๆไปเลยสำหรับ Mobilio คันนี้นะอ่ะออปชั่นเด็ดของเขาอยู่ด้านหลังเหมือนกัน เพราะว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งเป็น 3 แถว เดี๋ยวไปดูกันว่านั่งได้กว้างไหมแล้วก็พับยังไงสำหรับตอนหลังนะครับ ตอนกลางของ Mobilio คันนี้นะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะ พับได้อย่างที่บอกไปนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้ถ้าไม่มีคนนั่งนะ แต่ถ้ามีคนนั่งก็คือ แน่นอนว่านั่งสบายนะ นิ่มนั่งสบายเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ด้านบนจะมีแอร์ราวให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดปิดเพิ่มระดับความแรงของแอร์ได้เลย มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ คือตอนกลางเนี่ยนั่งสบายชัวร์ๆ100%อยู่แล้วนะครับ แต่ด้านหลังลูกค้ามาดูได้ซูมดูได้นะครับว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างมีเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ตัวไม่ใหญ่มากๆเนี่ยผมบอกว่านั่งสบายเลยนะครับ แต่ตัวอย่างผมเนี่ยก็นั่งได้นะ แต่ว่าอาจจะมีอึดอัดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวผมค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกอะเด็กหรือผู้หญิงคือนั่งสบายแน่ๆนะครับ รถ 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับ คุ้มๆเลยสำหรับ Mobilio คันนี้ 425,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Mobilio 1.5 RS ปี 2015 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปตัวรถด้านหน้ากันอีกทีนะครับ เอาละครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda นะครับ Mobilio 1.5 RS ปี 2015 นะครับ ลูกค้านะครับ สวยมากเลยคันนี้ รถ MPV 7 ที่นั่งนะครับ ราคาเพียงแค่ 425,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ มีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้าด้วยลูกค้าผ่อนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ Mobilio คันนี้นะครับลูกค้า ถ้าใครสนใจนะครับ ให้ลูกค้าโทรติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHome Car นะครับไลน์พิเศษของเราก็ได้นะครับ ถ้ามาจาก YouTube นะครับ มีบัตรเติมน้ำมันให้ลูกค้า 2,000 บาทด้วยนะครับ หรือลูกค้านะครับจะกรอกแบบฟอร์มมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้เลยนะครับสำหรับ Mobilio คันนี้ ถ้าลูกค้าชอบรถมือสองนะครับ สภาพดี คัดคุณภาพคัดเกรดนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วคันหน้าคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันอีกนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ